เรามาทำวิธีเพาะต้นบล็อกฉ่อยกันนะคะ หรือเบบี้กวางตุ้ง ก่อนอื่นต้องเตรียมดินนะคะ ดินผสมกาบมะพร้าวและดินพีทมอสนะคะ ผสมกัน ดินพีทมอสเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเพาะต้นกล้ามากเลยค่ะ ทำให้ต้นโตงอกไวขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นบล็อกฉ่อยนะคะ ซื้อจากสวนจตุจักรนะคะ แล้วก็เทลงมือเลย เปิดแล้วควรที่จะปลูกให้หมดนะคะ หรือถ้าปลูกไม่หมดเนี่ย ต้องแบบล็อกให้ดีให้มิดชิด แล้วก็ไว้ในกล่องนะคะ เก็บไว้อย่าชื้นอย่าร้อนจนเกินไป อุณหภูมิห้องปกตินะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ เราก็โรยลงไปเลยค่ะ ในดินผสมกาบมะพร้าว แล้วก็พีทมอสนะคะ พีทมอสนี่เป็นดินที่มีประสิทธิภาพมากจริงๆนะคะ ใช้เพาะต้นไม้นี่งอกจริงๆค่ะ ผักงอกดีมากเลยค่ะ ถุงนี้ซื้อมา แปดสิบ บาทนะ แอบแพงไปนิดนึง ลองหาซื้อใน Lazada Shop Shopee ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ Home Pro และร้านขายดินทั่วไปนะคะ ลองหาดูแล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ เราใช้ฟอกกี้ฉีด ไม่เลยไม่ต้องใช้วิธีแช่น้ำค่ะ ใช้วิธีนี้ก็จะงอกไววันรุ่งขึ้นก็งอกนะคะ คืองอกไวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลย พอฉีดชุ่มแล้วอะเราค่อยเอาดินมาปิดหน้าอีกทีบางๆนะคะ รู้สึกว่าดินที่ปิดนี่รู้สึกจะกำอันใหญ่ไปนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็แทงขึ้นมาเอง แล้วก็ฉีดฟอกกี้ลงไปอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้น วิธีนี้วันรุ่งขึ้นก็จะงอกแล้วค่ะ แล้วใช้ฝาปิดอีกทีนะคะ หรือใครไม่มีฝาก็ใช้ถุงพลาสติกผูกอะค่ะ ผูกไม่ต้องแน่นมาก เนี่ยค่ะ วันแรกวันรุ่งขึ้นก็งอกเลยค่ะ แต่งอกไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือต้นไหนความชื้นได้เหมาะสมกว่า ความอุ่นเหมาะสมกว่า เขาก็งอกไวค่ะ เนี่ยค่ะ งอกตามกันมาเลยอันนี้ต้นหนึ่งวันนะคะ ก็จะลำไรออกมานิดๆ หาแสงแดด นี่ก็วันที่สองค่ะ กำลังจะรดน้ำ ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เช้าเย็น อย่ารดเยอะ ยดแต่พอดีค่ะ อย่าให้ความชื้นเขาหาย เปอร์เซ็นต์งอกเขาก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เขียวน่าน่ารักมากเลย อันนี้ก็คือต้นสี่วันนะคะ งามมากเลยค่ะ ห้าวันก็พร้อมแยกต้นไปปลูกแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วงอกไวด้วยค่ะวันเดียว ขอบคุณ